มาต่อกันเลยมันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยอะไรเนี่ย นี่
連絡をそのまま読みますと、
ฉันตอน ตอนที่ฉันอ่านนี่
忍界舞踏祭
รอบสุดท้ายเนี่ย
決勝戦を開催する。
เพื่อตามหาผู้ผู้ผู้ชนะที่แท้จริง นี่มันอะไรกันเนี่ยการแข่งขันรอบสุดท้ายมันยังไม่จบลงเหรอ
本戦で終わりだと思われていた忍界
ทัวร์นาเมนต์ครั้งสุดท้ายรอบสุดท้าย
最後の最後で最
ใช่แล้วสถานที่แห่งนี้นี่แหละ ผมว่าแล้วเว้ยว่าต้องเอาสี่คนนี้มาจับสู้กันแน่นอน มาลุยกันเลย
突然の決定ではありますが、
อืมครั้งนี้แหละ
今から決勝が楽しみでなりま
ไม่สามารถรอได้แล้วนี่คือการแข่งขันรอบสุดท้ายเพื่อตามหา
素晴らしい戦いになることは間違いないでしょう。
ผู้ที่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดการต่อสู้รอบสุดท้าย
せん。未だ混乱冷めやらぬ会場。忍界舞踏祭本戦は
เพื่อให้โลกนินจา
これにて終幕です。
World Tournament ได้ประจักษ์จนถึงจุดสุดท้าย
次は最強を決する決勝でお会いしましょう。
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด มาดูกันอีกครั้งในการต่อสู้ final ที่แท้จริงเย็ดเค โอ้โคตรจะเท่บอกเลย part ที่แล้วนี่ จบได้แบบหน้าตบมากจบแบบ <laughs> ค้างไว้ที่อะไรนะจบแบบหน้าตบมากเว้ยมาต่อกันเลย ลุยลุยลุย ผมว่าแล้วมันต้องไม่จบง่ายๆแต่ว่าก็จะจบแล้วแหละนะ ลุยกันเลย นี่คงจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วมั้ง <sighs> รอบสุดท้ายของจริง งั้นแล้วก็
さて、
พร้อมเลยนะ
さて、
นะ
それじゃあ。
มาเจอก่อนอื่นผมขอกล่าวอะไรก่อนเลยว่าเกมนี้นี่ก็ ผมว่า part นี้คงจะเป็น part สุดท้ายแล้วแหละนะ ก็เกมนี้นี่ผมอาจจะทำแบบมาเรื่อยๆนะแต่ว่าไม่ใช่ซีรีส์แล้วเพราะซีรีส์นี้งั้นเราจะจบใน Ninja World Tournament นะเราจะจบซีรีส์นี้ใน Ninja World Tournament เรียบร้อยละที่เหลือก็อาจจะเป็นแบบการเสริมเล่นกับเพื่อนอะไรแบบนี้ก็ได้นะอ่าอย่าลืมด้วยใครที่จะมาเล่นกดอะไรนะกดคอมเมนต์เขียนไว้ด้านล่างได้เลยว่าอยากมาเล่นน่าได้เลยเดี๋ยวจัดให้ก็นะความรู้สึกที่มีแต่เกมนี้ก็เกมนี้มันกวนประสาทมากมันมีหลายโหมดนะมันสนุกดีเหมาะที่จะแบบมาซื้อเล่นกันเลยนะสนุกมันเล่นกับเพื่อนได้ด้วยอ่ามาไม่ต้องพูดมากเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าพร้อมแล้วสำหรับรอบ main battle ก็คงไม่ต้องเลือกตัวละเพราะว่านะคงจะเดี่ยวๆอยู่แล้วแหละ <laughs> รอบนี้ก็คงเอาสี่คนเดิมมาสู้กันเลย นั่นแหละ ได้โปรดเดินไปเพื่อเข้าสู่ stage final แล้วคุณจะไม่มีทางหันกลับหลังได้แล้วหวังว่าคุณจะชนะนะ
それじゃあ。
เวลาแห่งนี้ก็ขอให้คุณโชคดีขอให้โชคดีอ่าขอให้โชคจงสถิตอยู่กับท่าน ทำไมเสียงมันกวนตีนยังวะ ไอ้ไม่ท่าวิ่งมันกวนตีนมากเลยโอ้โหแบบ สนามแบบรอบสุดท้ายถ้าเปล่าดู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 เสียงท่าวิ่งอะไรโคตรกวนตีนเลยมารอบสุดท้ายละ <sighs> เหนื่อยจริงๆนะเนี่ยความจริงก็ สุดๆเลยอะกับเกมนี้คือติดติดมาหลายวันมาก นั่นแหละครับรอบสุดท้ายแล้ว นะ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วก็มาถึง
忍界最強を決する
รอบสุดท้ายของ Ninja World Tournament
最も強いものは一人でいい。
ที่จะเป็นการหาคำตอบผู้ที่อยู่จุดสูงสุด
それがそしてその答えを決
นะสนามรอบสุดท้ายแห่งนี้
いい気迫です。
ใครจะเป็นผู้ที่อยู่จุดสูงสุดกัน
これは白熱の試合が期待。
นั่นแหละครับผม
ここで決勝
ตอนนี้เสียงสัญญาณการสุดท้ายได้เริ่มขึ้นแล้ว การต่อสู้แห่งประวัติศาสตร์ ของนินจา World Tournament ที่ไม่อาจจะมีใครเอ้ยที่ไม่ที่คันที่ไขข้อกังขาเออกำลังจะเริ่มขึ้นณบัดนี้การต่อสู้ ทีนี้นับถอยหลังเกี่ยวกับโชคชะตาได้เลยห้า สี่ สาม สอง อิจิ เกมได้เลยณบัดนี้ในที่สุดรอบสุดท้ายก็มาถึงครับผมเต็มตัวโอ้โหแบบ โคตรจะซึ้ง อ่ะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆรอบสุดท้ายปุ๊บค้างแล้วก็หลุดออกมานะเว้ย <laughs> แบบอยู่ดีๆค้างแบบบับ กูจุ้งจริงๆนะแบบนี้บอกเลย มา แต่ผมกลัวมินาโตะเว้ยมินาโตะกูเล่นไม่กูเบลมินาโตะมาแต่แรกวะไม่เป็นไร โอ้ผมว่าผมอาจจะแพ้ได้เอาโหก็ทีมเดิมนี่แหละเอาทีมเดิมมาสู้กันเลยอ่ะก็อาจจะแพ้ไม่เป็นไรลุยกันเลยดีกว่า รู้สึก <laughs> กลัวๆไม่จ้าตัวยิ่งเล่นไม่เป็นอยู่ด้วยโอ้รู้สึกกลัวๆยังไงไม่รู้ ไม่เป็นไร เฮ้ยเหนื่อยเว้ยรอบนี้ อือหืออือหือ กูกูหนีก่อนแล้วเว้ยกูหนีก่อนแล้วเว้ยลาเซนกันเฮ้ยโดนก่อนเลยโอ้โหคะแนนลดคนแรกครับผมตอนนี้ ลาเซนกันอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันลดลดแค่นี้วะลาเซนกันครับผม โดนไปแล้วครับหนึ่งอืม ลาเซนกันครับผม ลาเซนกันครับผม โอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือหืออือหือฟันรัวครับ อือหือลาเซนกันโอ้ไม่โดนเอาโดนมีอ๋อนารูโตะนึกว่ามินาโตะครับผม เอาละครับคะแนนเรายังตามอยู่นิดหน่อย ขอเล่นนารูโตะกันเลย ตัวแรก ลาเซนกันอืมดัตเตไดโย คนแรกครับผมขอเล่นนารูโตะกันเลย อืมอืมเฮ้ยนั่นแหละนารูโตะกูจะมาไขข้อกังขาที่จริงมันมีเนื้อเรื่องของอะไรนะเมชานารูโตะด้วยเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะเล่นให้ทีหลังซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับไอเนี่ยในว่ามันมาได้ยังไงแต่ผมก็ไปแอบเล่นมานิดหน่อยแล้วแหละแต่ว่า นะซึ่งแบบในเรื่องนั้นนี่คือนารูโตะกับเมชานารูโตะนี่มันเกี่ยงเกลียดกันมากๆรู้สึกมันจะเหม็นขี้หน้ากันสุดๆแต่ว่า ผมก็ไม่ได้ดูไม่มั่นใจทีว่าตอนหลังๆมันอาจจะรักกันก็ได้โอ้โหนารูโตะกระเด็นนะจุดๆนี้ หมอกระเด็นกันเลยทีเดียว ราสินกันโดนใครไม่รู้ครับผม อือหือ ต่อยมินาโตะก็ได้เว้ยเมื่อกี้มึงทำอะไรกูไว้เมื่อกี้มึงกระสุนวงจักรใส่กูไว้มินาโตะมินาโตะเดียวมินาโตะเดียวเดียวอืออือเต็มเต็มครับผม อือลาเซนกันครับโอ้ยไม่โดนชิบหายแล้วโดนละโคตรจะรีเฟกโอ้โหโอ้โห โอ้โหจุกครับ โอ้ยถ้าชนะได้นี่กูว่ามันแปลกๆเว้ย มันยากมากรอบนี้มันยากมาก โอ้ยรอบนี้มันยากมากอืออือโดนฮินาตะครับแล้วครับขอโทษนะฮินาตะที่จริงคือในเรื่องไม่ใช่แล้วตัวนี้คือคุณที่จริงอีกแล้วเหรอที่จริงฮินาตะก็อยู่ด้วยนะเว้ยแต่ว่า นะก็ต้องมาสู้กันเองแบบนี้มันรู้สึกแปลกๆฮินาตะ ลาเซนกันอือศูนย์ จบแล้ว Battle Over รอบสุดท้ายผู้ชนะที่แท้จริงครับผม โอ้ยชนะได้ไงวันนี้ เหนื่อยมาก เออ สุดยอด
割れんばかりの歓声が。
ชัยชนะครั้งสุดท้ายผู้คนต่างเชียร์เพื่อนในรอบนี้ ผู้ชนะได้ถูกจารึกลงในประวัติศาสตร์ เอาในที่สุดชิคาคุก็ได้พูดแล้วเว้ย นะความจริงที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ของโลกใบนี้
本当におめでとう。
เก่งมากค่ะเยสเค ผู้ชนะครับผมรอบ final champion เมชาโตะเพราะกูเล่นหรอกแล้วถึงจะชนะได้โปรดรับรางวัลไปด้วยค่ะ
次の中から
กรุณาเลือกกูเหลือแต่เงินแล้วนี่หว่าเลือก
皆様、
ขอบคุณมากค่ะ
今一度。
เย้ได้เงินแล้วเว้ยจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับรอบนี้ นะเสียงสัญญาณที่สุดทัวร์นาเมนต์ค่ะ
さて、ここで熱い戦いが繰り広げられた臨海武闘祭を予選、
ทัวร์นาเมนต์ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว นะ
本戦、そして決勝戦とこれまで解説を行ってくださった四角さん。
ก็ในรอบทุก ทุกรอบที่ผ่านมาเนี่ย มันเพื่อแค่
今大会の
การตามหาคนเข้าสู่รอบ final ใช่แล้วล่ะ ชัยชนะที่แท้จริงน่ะไม่ได้มาจากพลังอย่างเดียวหรอกนะ แต่มันมาจากความกล้าหาญความเป็นสุภาพบุรุษต่างๆด้วยล่ะ
なるほど。
อ่ะขอบคุณมากค่ะ
どうもありがとう。この臨海舞踏祭は
นินจา World Tournament ที่ได้เริ่มต้นขึ้นเพื่อตามหาผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด
最強を決めるために始まったこのために
ของหมู่บ้านบัดนี้ใกล้จะได้เวลาจบลงแล้ว
各国が協力し、この大会を通し臨海全土が一つになれることを
ก็ขอให้หวังว่าเนี่ย
皆さんも強く感じることができたのか。
นินจา World Tournament เนี่ยจะทำให้ทุกคนแข็งแกร่งขึ้นนะ
今後こうした大会が
และสอง
にかいめ、さんかいめと続き、
ก็หวังว่าให้ทุกคนเนี่ยได้เกี่ยวได้คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะให้
各国に協力、策謀、激闘、
battle ในที่สุด
そして勝利。
Victory ชัยชนะ
戦いの醍醐味を詰め合わせたこの大会、
โอ้โหฉันหวังว่าทุกคนเนี่ยคงจะ enjoy กับ
いかがだったでしょうか。
contest นะเย็ดเค
臨海最強は決まりましたが、
เยี่ยมมากในสุด
これは始まりに過ぎません。
ก็ได้ สิ่งที่ได้เริ่มต้นขึ้นมาตั้งนาน
きっと再びどこかの地で
สักวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยนินจาทัวร์นาเมนต์อาจจะเป็นประวัติศาสตร์ก็ได้
新たな舞踏祭が行われ、またそこで
ทุกคนอาจจะที่อยู่ที่นี่อาจจะเป็นกลายเป็นประวัติศาสตร์ก็ได้
今までにない歴史が生まれることでしょう。
เย็ดเคพูดคนดีเลย
その時にまた
เมื่อไหร่จะเกิดขึ้นไม่ว่าเมื่อไหร่จะเกิดขึ้นความหวังจะไม่มีวันสูญสลายใช่ค่ะ
こうしてお会いできれば光栄です。そうですね。四角さん、
เชียร์คุขอบคุณมากนะคะ
本日まで解説ありがとうございました。
สำหรับการมาเป็นพิธีกรเอ้ยเขาเรียก ผู้พิธีกรหรืออะไรนะไม่หรอกขอบคุณนะผู้บรรยายผู้บรรยาย
ここまでの解説は奈良四角、
และฉัน และผู้บรรยายพิเศษนาราชิคาคุ
そして実況は私、静音と
ฉันผู้บรรยายชิซุเนะ
マブイでお伝えしました。
และมาบุยิค่ะ
ありがとうございました。
ขอบคุณมาก
臨海舞踏祭、
นินจา World Tournament
これにて終幕です。
ได้ปิดตัวลงแล้ว
これまでお付き合いいただき、
ขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่อยู่ดูจนถึงจบ
本当にお疲れ様でした。それでは
และทุกๆคน
皆様、
อย่าลืมมาพบกันอีกครั้งนะ
また会う日まで。
ซายโยนาระลาก่อนเย่ในสุดก็จบแล้วเว้ย จบซีรีส์นารูโตะแล้วเว้ยเฮ้โคตรจะดีใจ แทบจะกระโดดขึ้นมาเต้น finish ฮ่าคนเหนื่อย อ่ะ ก็ซีรีส์นี้ก็จบลงไปด้วยดีนะ ระดับ B จริงๆด้วย <laughs> จบลงไปด้วย B <laughs> ก็นะ เฮ้ยขอบคุณที่ทุกท่านนะที่ว่ารับชมซีรีส์นี้จนถึงจบถึงใครก็จะรับชมไม่หมดก็เถอะอ่าไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าอย่าลืมมาเจอกันในซีรีส์หน้าซีรีส์นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามกด subscribe กดอะไรก็ตามแต่อย่าลืมกดคอมเมนต์อ่านะ อย่าลืมแฮชแท็กถ้าเกิดว่าอยากเนี่ยให้ผมเล่นซีรีส์อะไรก็แฮชแท็กด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยว่าอ่าจะให้ผมเล่นเกมอะไรต่อไปก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ Ninja World Tournament ได้จบลงแล้ว เย้พร้อมกับซีรีส์ Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm Revolution สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า เย้ มันมีอะไรต่อปะวะ ดูแป๊บหนึ่ง เฮ้ย มีว่ะ เฮ้ย ยังยังยังไม่จบว่ะ เฮ้ยยังยังไม่จบว่ะ ยังไม่จบ อ๋อ เครดิตผู้สร้าง อ๋อ โอเค อ่า ก็ขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจริงๆแล้วบ๊ายบาย นินจาและซามูไร
時すらも超えた戦いを
เพื่อเป็นตำนานแห่งการต่อสู้
何者にも屈せず勝ち抜いた武勇は、
ผู้คนทั้งหลายต่างตามหามัน
これより先も伝説として歌われるであろう。
และหนึ่งในนั้นจะได้ถูกจารึกเป็นตำนาน
人よ、その名を高らかに称えよ。
ชัยชนะ แห่งสุดยอดผู้ชนะ
人界唯一の者、
หนึ่งคน เพียงเพื่อโลกใบเดียว
誉れ高き
ชื่อของผู้ที่อยู่จุดสูงสุดคนนั้นก็คือ
最強の名を。
เงียบก็ที่มาถ่ายอีกรอบนี้เผอิญว่ามันมีต่อนะ ก็จบจริงๆละครั้งนี้หรือเปล่าวะ น่าจะจบจริงๆแล้วแหละ <laughs> โอเคโอเค อย่าลืมกด subscribe นะ กดแท็กอะไรก็ได้อ่าตามนั้น <laughs> สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจริงๆละ สวัสดีจ้า